สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสุขสุขภาพครับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวนะครับ
สุขสุขภาพค่ะ
สาระความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่แสนง่ายดายครับ ผ่านทาง MetroTV โทรทัศน์มหานคร พี เอส ไอ สองสองหนึ่ง แห่งนี้ครับ เป็นประจำครับทุกค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ก็จะมาพบกับเราสองคนนะครับกับผมต้องวิษณุคงสำรวยครับ
ค่ะ และเต้เต้ครองขวัญพันธ์สุรินทร์ค่ะ
เป็นประจำนะครับสำหรับรายการสุขสุขภาพของเราก็จะมีสาระนะครับมาฝากการเกี่ยวกับสุขภาพทั้งสามช่วงรายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกครับกับช่วง
ทอล์กน่ารู้คู่สุขภาพค่ะ
สำหรับช่วงท้องน่ารู้คู่สุขภาพนะครับเราก็จะมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมาฝากกันเป็นประจำนะครับวันนี้น้องเต้มีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ หก เคล็ดลับนะคะ ในการดูแลสมองของเราให้ห่างไกลโรคนะคะ
ครับ
กับอีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่ต้อง เป็นในเรื่องของสำหรับคนที่ชอบเล่นคอมพิวเตอร์
อืม
เล่นเกมนะคะใช้โซเชียลมีเดียตลอดทั้งวันเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของการจับเมาส์นานนะคะ สามารถเกิดโรคได้เนี่ยจะเป็นโรคอะไรนั้นต้องติดตามชมค่ะ
ครับสำหรับพี่นะครับเอามาฝากกันสำหรับคนที่ทำงานเป็นกะเขาบอกว่าเสี่ยงเป็นมะเร็งได้
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะในผู้หญิงครับเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมได้นะครับจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องสำหรับคนที่ชอบดื่มสุราเราก็รู้กันดีว่าสุรานั้นไม่ดีต่อร่างกายนะครับแต่คุณหมอออกมาบอกว่าการดื่มพอประมาณเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยอ่าจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันนะครับและในช่วงที่สองของรายการเราครับกับช่วง
อืม อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ด็อกเตอร์แคร์ค่ะ
เป็นประจำนะครับสำหรับในช่วง ด็อกเตอร์แคร์นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับคุณหมอของเรานะครับที่สังกัดอยู่ในโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครนะครับถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับที่คนกรุงเทพมักนิยมจะเป็นกันครับสำหรับวันนี้ครับเราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคอะไรกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำนั่นเองนะคะ
ซึ่งภาวะนี้นะครับถ้าเกิดเกิดขึ้นกับใครแล้วนะครับก็จะส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพนะครับทำให้เรานั้นมีภูมิคุ้มกันร่างกายที่ลดน้อยลงส่งผลให้มีโรคต่างๆตามมามากมายนะครับในรายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันใน
ใช่ค่ะ
ด็อกเตอร์แขกนะครับและในช่วงสุดท้ายของรายการเราครับ
Oxy Exercise ค่ะ
เป็นประจำใน Oxy Exercise นะครับเราจะมีเรื่องของท่ากายบริหารนะครับรวมถึงท่าออกกำลังกายง่ายๆมาฝากกันรวมถึงบางสัปดาห์เนี่ยเราก็จะมีสถานที่ออกกำลังกายมาฝากกันด้วยนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมีเรื่องของกีฬามาฝากกันนะครับเป็นกีฬาที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับนั่นคือกีฬาฟุตบอลนั่นเองนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับกีฬาประเภทนี้กันมากยิ่งขึ้นเองนะครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ในช่วงสุดท้ายของ
อ่า ค่ะ ค่ะ
Oxy Exercise นะครับนี่ก็คือสามช่วงที่เรานำมาฝากกันนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนั้นไปดูตัวอย่างของรายการแต่วันนี้ก่อนดีกว่าครับมาต่อกันนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่พี่นำมาฝากนะครับสำหรับคนที่ชอบดื่มสุราแล้วก็จะรู้กันว่าสุรานั้นไม่ดีต่อร่างกายนะครับดื่มมากๆเนี่ยก็ทำให้เป็นโรคตับแข็งได้นะครับแต่วันนี้ที่จะมาบอกการเป็นงานวิจัยเขาบอกว่าถ้าดื่มอย่างพอประมาณนะครับโดยเฉพาะแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าไวน์เบียร์ตรงนี้นะครับถ้าดื่มแบบพอประมาณมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
ใหญ่ผู้ป่วยก็จะมาด้วยลักษณะไข้สูงนะครับ แล้วก็มีอาการต่างๆ แล้วแต่โรคที่คนไข้เป็นนะครับ อย่างเช่น โรคภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำที่เราเจอได้บ่อยๆเกี่ยวกับโรคติดเชื้ออะไรเนี่ยก็คือโรคไข้เลือดออกนะครับ กลุ่มนี้ก็จะมีลักษณะของภาวะไข้สูงนะครับ ในช่วง สามถึงห้า วันแรกเนี่ยก็จะตรวจได้ว่ามีเม็ดเลือดขาวต่ำนะครับ หลังจากผ่าน ห้า วันไปแล้วเนี่ยก็จะมีภาวะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับตัวอย่างรายการของเราในวันนี้นะคะต้องบอกว่าน่าติดตามชมทั้งสามช่วงรายการเลยนะคะไม่รอช้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงแรกเลยในช่วงของทอล์กน่ารู้คู่สุขภาพค่ะ
ช่วงทอล์กน่ารู้คู่สุขภาพ
สำหรับข่าวแรกของพี่ที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับเอามาบอกกันสำหรับคนที่ทำงานเป็นกะกะนะครับคือนอนไม่เป็นเวลานั่นเองนะครับหยิบยกมานะครับจากทางด้านของไทยรัฐนะครับเขาได้มีการลงเรื่องนี้เอาไว้บอกว่าทางวารสารวิทยาศาสตร์ชีววิทยาปัจจุบันของทางสหรัฐอเมริกานะครับเขาได้มีการรายงานว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้ทำการทดลองนะครับเอาหนูนะครับมาทำการทดลองบอกว่าการที่หนูนั้นนอนหลับหลับตื่นตื่นเป็นประจำเนี่ยนะครับทำให้มันเป็นมะเร็งได้ง่ายนะครับเท่ากับการว่าเป็นการเตือนมนุษย์ด้วยนะครับเนื่องจากว่าอาการนี้ถ้าเกิดเกิดขึ้นกับมนุษย์ก็อาจจะส่งผลให้มนุษย์ของเราเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งนะครับหรือว่ามีผลต่อสุขภาพร่างกายได้นั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องของการทำงานเป็นกะเนี่ยนะครับเขาก็ได้หมายถึงบางคนเนี่ยอาจจะทำงานกะกลางวันนะครับก็
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
จะนอนตอนกลางคืนบางคนเนี่ยทำงานกะกลางคืนก็จะนอนตอนกลางวันซึ่งแน่นอนว่านาฬิกาของชีวิตคนเราเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของอาจจะทำให้เราเป็นมะเร็งได้นั่นเองนะครับซึ่งจากการที่คุณหมอเขาได้ทำการวิจัยนะครับโดยการใช้หนูครับในการทดลองเขาบอกว่าได้ทำการทดลองนะครับทำให้นาฬิกาชีวภาพของมันนั้นเดินช้าลงจากเวลาปกตินะครับ
อาใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มากถึง สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ด้วยกันนะครับซึ่งก็ทำแบบนี้อยู่ด้วยกันนานหนึ่งปีนั่นเองนะครับผลจากการทดลองเนี่ยก็ปรากฏว่าหนูนั้นเป็นมะเร็งนะครับเร็วขึ้นกว่าปกติมากถึง
อืม
แปด อาทิตย์ด้วยกันนะครับนั่นก็แสดงว่าการที่เรานั้นใช้ชีวิตไม่ตรงตามเวลาตามนาฬิกาชีวิตนะครับทำให้เรานั้นเสี่ยงเป็นมะเร็งกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
โอ้โฮ อืม โอ้โฮค่ะ
โดยผู้ที่เสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมนะครับโดยเฉพาะในผู้หญิงนะครับซึ่งก็มีกรรมพันธุ์ที่จะเป็นมะเร็งมะเร็งอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เหมาะไม่เหมาะสมอย่างยิ่งครับที่จะทำงานเป็นกะนั่นเองนะครับเพราะอาจจะทำให้เป็นมะเร็งเต้านมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่านำมาฝากเตือนกันนั่นเองนะครับซึ่งเป็นผลงานวิจัยจากต่างประเทศนะครับเขาบอกว่าอาจจะทำให้คนที่ทำงานเป็นกะเนี่ยทำงานไม่เป็นเวลาเวลานะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รู้ว่าเราเป็นกรรมพันธุ์ทางครอบครัวเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งเนี่ยก็ต้องแม้แต่การทำงานก็ต้องเลือกการทำงานด้วยนะเลือกเวลาในการทำงานให้ถูกต้องนั่นเองนะครับจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆแบบนี้จากทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อา ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะและสำหรับข่าวต่อไปนะของน้องเต้เขาไม่ได้เรียกว่าข่าวค่ะพี่ต้องแต่เป็นในเรื่องของ หก เคล็ดลับดูแลสมองของเราให้ห่างไกลโรคนั่นเองนะคะซึ่งไปเริ่มกันที่ข้อห้ามกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะสำหรับข้อห้ามที่หนึ่งนะคะก็คือเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองค่ะอย่าหมดศรัทธาในศักยภาพของตนเองนั่นเองนะคะ
ครับ
ในเรื่องของผลการวิจัยนะคะที่เขาได้มีการศึกษาในเรื่องของอายุของเดน่าค่ะทูรอนนะคะจาก The University of North Carolina นะคะซึ่งได้มีการเผยค่ะว่าอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะมากเพิ่มขึ้นนั้นนะคะมีแนวโน้มค่ะที่จะสูญเสียความมั่นใจทางความคิดไปได้ซึ่งก็มาจากเหตุผลที่ว่าเรานะคะหวังพึ่งสิ่งอื่นอยู่เสมอค่ะอย่างเช่นนะคะ จี พี เอส นำทางในรถค่ะหรือว่าโปรแกรมนะคะที่จะช่วยจดจำในมือถือของเรานั่นเองนะคะดังนั้นค่ะประการแรกเลยนะคะก็ขอให้คุณค่ะมั่นใจในความคิดของคุณให้มากขึ้นนั่นเองนะคะแม้ว่าค่ะคุณเนี่ยจะเข้ามาในห้องแล้วจำไม่ได้ว่าอยู่ไหนก็ตามนะคะเพียงแค่พยายามคิดให้มากขึ้นเท่านั้นเองค่ะก็น่าจะช่วยคุณได้แล้วนะคะในเรื่องของความจำนะคะเป็นการบริหารความคิดนั่นเองคือให้เราพยายามคิดมากขึ้นมันก็จะเป็นการบริหารความคิดของเราไม่ให้หลงลืมนั่นเองนะคะไปดูข้อห้ามที่สองค่ะคือหยุดอาหารขยะหันมากินอาหารที่มีวิตามินกันดีกว่านะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะอาหารขยะต้องบอกว่าก็มาพร้อมกับโรคอ้วนนั่นเองนะคะพี่ต้องซึ่งก็เป็นตัวอันตรายเลยนะคะที่ว่าจะสามารถเนี่ยทำลายสมองของคุณได้ค่ะอย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะว่ามันเนี่ยจะไปสร้างคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดแดงค่ะและสามารถจำกัดการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองได้อีกด้วยนะคะแต่ถึงอย่างนั้นค่ะก็ยังมีข่าวดีนะคะหากว่าคุณเนี่ยเลี่ยงอาหารขยะมากินจำพวกนะคะในที่มีโอเมก้าสามค่ะหรือว่ากรดไขมันวิตามินดีนะคะหรือว่าวิตามิน
ครับ ครับ
บี สอง นั่นเองเพราะว่าสารอาหารเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะช่วยลดการทำลายของสมองคุณได้นั่นเองนะคะหมดจากข้อห้ามกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้อควรปฏิบัติกันดีกว่านะคะ
ครับ
สำหรับข้อที่หนึ่งเลยนะคะก็คือโปรดรักษาหูของคุณนั่นเองนะคะทราบไหมว่าการที่เราเนี่ยพี่ต้องการที่เราฟังเพลงร็อกหรือเพลงแรปนะคะ
ครับ
เป็นเวลา สิบห้า วินาทีนั่นเนี่ยมันก็มากพอแล้วนะคะเพราะว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายให้แก่กรอบการได้ยินของเรานั่นเองนะคะหรือกระทั่งการใช้ไดร์เป่าผมผู้หญิงเนี่ยเนี่ยบริการใช้ไดร์เป่าผมที่มันจะมีเสียงดังนะคะตรงนี้เนี่ยก็ในเวลา
ครับ
สิบห้า นาทีนะคะก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเซลล์เล็กๆค่ะที่ได้รับเสียงของคุณได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยค่ะคุณรู้สึกว่ามีอาการหูตึงหรือว่าได้รับการได้ยินเนี่ยยากขึ้นนะคะก็ควรที่จะขอความช่วยเหลือจากทางแพทย์โดยด่วนก็คือไปปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะเดี๋ยวจะเป็นการเกิดอาการไปมากกว่านี้ถ้าเราไม่รีบไปปรึกษาแพทย์นะคะสำหรับข้อควรที่สองค่ะโปรดเรียนนะคะภาษาหรือดนตรีนั่นเองค่ะการเรียนรู้สร้างคุณค่าต่อสมองของเราเสมอเนี่ยขอแนะนำเลยว่าคุณควรจะเล่นเปียโนหรือว่าไปโรงเรียนภาษาใหม่ๆนะคะเพราะว่าทั้งสองทักษะนี้ค่ะพี่ต้องนะคะก็จะเป็นตัวช่วยในการที่ทำให้เป็นการออกกำลังกายของสมองของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีงานวิจัยรองรับค่ะพี่ต้องนะคะว่า
ครับ
นักดนตรีมากกว่าร้อยละหกสิบนะคะมีโอกาสในการเข้าสู่สภาวะสมองเสื่อมนั้นเนี่ยน้อยกว่าคนที่ไม่ได้เล่นดนตรีอะไรเลยนะคะและคนที่สามารถพูดภาษาอื่นๆได้นะคะสามารถลดภาวะการเกิดอาการอัลไซเมอร์ได้มากถึงห้าปีเลยนะคะพี่ตองนี่ก็เป็นผลวิจัยนะคะสำหรับข้อควรที่สามค่ะนะคะนำมาบอกกันก็คือโปรดพัฒนาร่างกายของคุณค่ะมีข้อความหนึ่งบอกนะคะว่าการพัฒนาร่างกายเป็นอีกหนึ่งทางที่ความคิดเนี่ยจะพัฒนาไปได้ด้วยเพราะการออกกำลังกายเนี่ยนะคะไม่เพียงแต่จะสร้างการไหลเวียนของเลือดไปสู่สมองแล้วเนี่ยแต่ยังส่งผลค่ะให้เกิดการวิ่งพล่านของโปรตีนได้อีกด้วยที่มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของระบบประสาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากที่จะดูแลรักษานะคะพลังงานของสมองไปนานๆเนี่ยก็อย่าลืมหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ
ครับ อืม ครับ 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 ก็จะเห็นได้เลยว่าครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ อ่า บริหารความคิดนะครับ จะเห็นได้ว่าการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับ เป็นส่วนทำให้สมองเรานั้นไม่ได้พัฒนา
ใช่
ไม่ได้ใช้ความคิด
ใช่ค่ะ
อาจจะทำให้เรานั้นเกิดอาการหลง ๆ ลืม ๆ อัลไซเมอร์ เพราะว่ามัวแต่ไปผัง อ่า หวังพึ่งเทคโนโลยี
อาใช่
นั่นเองนะครับ โดยเฉพาะทุกวันนี้ครับ อย่างโทรศัพท์มือถือก็ดีนะครับ
อืม
iPad แท็บเล็ตพวกนี้บางทีมันสบายเกินไปไง ไม่ได้ใช้ความคิดนะครับก็
ใช่ ใช่ ค่ะ
อ่า ห่างๆสิ่งพวกนี้บ้างนะครับหันมาใช้ความคิดของเราจดจำกันเอง
อืม ใช่ค่ะ
เป็นไปได้ยังไงเมื่อสมัยก่อนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือพวกนี้ เราจดจำเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนได้
อา อา
ทุกคน
ใช่
เราจะมีสมุดจดเล็กๆอ่า
อาใช่ค่ะ
สมัยก่อนทำไมเราทำได้ ทำไมปัจจุบันทำไมเราลืม
เนาะ
เราไม่รู้ว่าเพื่อนเราเบอร์โทรศัพท์อะไร เพราะว่าเรามัวแต่ให้พวกเทคโนโลยีพวกนี้จำแทนเรานั่นเองนะครับก็ต้องมา
ใช่ อืมถูกค่ะ
อ่า พัฒนาสมองกันนะครับ ฝึกคิดฝึกจำรวมถึงรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ด้วยนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะช่วยได้นั่นเองนะครับ
ค่ะและสำหรับข้อควรที่สี่นะคะเป็นข้อควรสุดท้ายแล้วค่ะก็คือการเข้าสังคมทำให้รู้สึกว่าคุณเนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด อีกครั้งนะคะนะคะหากใครที่กำลังบ่นว่างานหนักค่ะพี่ต้องก็ขอแนะนำนะคะมาอ่ามันดูในวิธีของการดูแลสมองตนเองนะคะว่าจงเข้าสังคมค่ะ
อืม
นะคะเพราะว่านอกจากจะสะสมคำกล่าวอมตะเนี่ยที่ว่านะคะมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมแล้วนะคะก็คือมันจะยังทำให้คุณเนี่ยได้เจอความท้าทายค่ะและประสบการณ์ใหม่ๆนะคะรวมถึงที่จะบรรเทาความเครียดและความทุกข์ของคุณเนี่ยลงได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ อืมก็หาเวลาไปพบปะผู้คนบ้างนะครับ
ใช
ออก่งานสังคมบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางที่จะช่วยได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ
มาต่อกันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่พี่นำมาฝากนะครับสำหรับคนที่ชอบดื่มสุรา
ค่ะ
แล้วก็จะรู้กันว่าสุรานั้นไม่ดีต่อร่างกายนะครับ
อืม
ดื่มมากๆเนี่ยก็ทำให้เป็นโรคตับแข็งได้นะครับ
อ่า
แต่วันนี้ที่จะมาบอกการเป็นงานวิจัยเขาบอกว่าถ้าดื่มอย่างพอประมาณนะครับ โดยเฉพาะแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าไวน์เบียร์ตรงนี้นะครับ ถ้าดื่มแบบพอประมาณมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ โดยในเรื่องนี้นะครับจากการศึกษาในวารสาร New England ในปี สองพันสาม นะครับ เขาศึกษาจากผู้ชายจำนวนทั้งสิ้น ส สามหมื่นแปดพันเจ็ดสิบเจ็ด รายนะครับก็พบว่าการดื่มสุราอย่างน้อยครับ สามถึงสี่ วันต่ออาทิตย์นะครับในปริมาณที่พอเหมาะนะครับคือประมาณ ห้าสิบ กรัมต่อแอลกอฮอล์นะครับก็นำไปวัดกันว่ามีอะไรบ้างคือในเบียร์จะมีแอลกอฮอล์ประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในไวน์จะมี
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับวิสกี้
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เขาให้ดื่มกันนะครับวันละ ห้าสิบ กรัมต่อ ห้าสิบ กรัมของแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับดื่มวันละอาทิตย์ละ สามถึงสี่ วันนะครับพบว่ามีอัตราการเกิดโรคหัวใจเนี่ยลดน้อยลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยนะครับสำหรับในผู้หญิงก็เช่นกันนะครับเขาก็บอกว่าในเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็ได้มีการวิจัยนะครับเขาพบว่าผู้หญิงอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับหรือว่ามากกว่านั้น
อืม ค่ะ
ถ้าดื่มแอลกอฮอล์ขนาดปานกลางนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับต่อวัน
ค่ะ
มีโอกาสที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมลดน้อยลงเช่นกันนะครับ
อืม
นอกจากนี้นะครับจากการวิจัยเนี่ยเขายังพบด้วยว่าสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ
ค่ะ
สำหรับการที่ดื่มแอลกอฮอล์อย่างพอประมาณนะครับคือวันละ หนึ่งถึงสาม แก้วนะครับก็จะทำให้โรคเบาหวานนั้นนะครับเป็นช้าลงนะครับแล้วก็ผู้ที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ยนะครับการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยยังสามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ด้วยนะครับ
อา
ที่ฝรั่งเศสเขาก็มีงานวิจัยเช่นกันนะครับเขาบอกว่าโดยเฉพาะการดื่มไวน์เพราะว่าฝรั่งเศสนิยมดื่มไวน์กันเขาบอกว่าการดื่มไวน์นะครับก็ประมาณ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
หนึ่งถึงสาม แก้วต่อวันครับจะสามารถช่วยลดความเสี่ยงของการสะสมนะครับของโรคสมองเสื่อมแล้วก็โรคหลอดเลือดในสมองได้เช่นกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าการดื่มสุราเนี่ยไม่ใช่มีแต่โทษนะแต่ถ้าเกิดดื่มอย่างพอประมาณนะครับไม่มากจนเกินไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยให้ร่างกายเรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น่ได้นั่นเองนะครับนำมาฝากกันและกันนะครับสำหรับใครที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์แต่ก็ให้ดื่มในปริมาณที่
อืม ค่ะ อา ค่ะ ใช อา ใช่
น้อยๆดีกว่าจะได้ดีต่อร่างกายนะครับนำมาฝากกันนั่นเองนะครับ
ค่ะ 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 สำหรับที่น้องเต้นำมาฝากกันวันนี้นะคะ ก็คืออีกหนึ่งเรื่องค่ะคือในเรื่องของการที่จับเมาส์นานๆเนี่ยสามารถเป็นโรคได้นะคะ
ครับ
ซึ่งทางดรนายแพทย์ศักดาอาจองค์วันลิภากรนะคะ กลุ่มงานระบาดวิทยาคลินิกและชีวสถิติ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ครับ
ซึ่งได้มีการให้ข้อมูลว่าในเรื่องของโรคการอักเสบของเอ็นยืดรอบข้อมือนะคะ ซึ่งเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ และการทำงานโดยที่มีการใช้ข้อมือบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ เป็นประจำ จนเกิดอาการเกร็งนิ่งค่ะ อาทินะคะแม่บ้านงานช่างต่างๆค่ะ หรือว่าสาวๆที่ชอบถือกระเป๋าสะพายหนักๆอ่ะตรงนี้ก็สามารถเป็นได้นะคะ
อืม ครับ
หรือว่าการใช้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเองค่ะ หรือใช้ข้อมือพิมพ์งานเป็นเวลานานๆนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณมือและข้อมือนั้นเกิดอาการตึงจากการที่ใช้งานเป็นประจำค่ะ
ครับ
กล้ามเนื้อนะคะ บริเวณข้อมือโดยเฉพาะข้างที่ถนัดเนี่ยมักจะมีโอกาสที่จะเกิดมากกว่า ทำให้เกิดการบาดเจ็บอักเสบและบวมของกล้ามเนื้อมัดเล็กๆ ทำให้เกิดผล ทำให้เกิดเป็นพังผืดได้นะคะพี่ต้องตรงนี้ค่ะ
อืมครับ
สำหรับในเรื่องของโรคนี้นะคะ ก็คืออยู่ในกลุ่มที่ใกล้เคียงกับอาการนิ้วล็อกค่ะพี่ต้องนะคะ
ครับ
ซึ่งสามารถรักษาได้ สาม วิธีนะคะ คือการใช้ยา การฉีดยาแล้วก็การผ่าตัดค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าอาการไม่ได้รุนแรงมากนักนะคะ การแช่มือในน้ำอุ่นๆนะคะพี่ต้องหรือว่าแผ่นรองข้อมือในขณะที่ใช้เมาส์ค่ะก็สามารถช่วยได้
ครับ
เมื่อรู้ตัวว่าทำงานได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยก็ควรหยุดพักสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนั่นเองนะคะ แล้วก็จัดท่านั่งให้ถูกต้องด้วย เช่นเวลาพิมพ์เนี่ยข้อศอกกับคีย์บอร์ดเนี่ยควรอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ อย่าให้ข้อมือเกิดการ ก้งโค้งผิดปกตินะคะ
อืม
แล้วก็ควรเลือกใช้ตัวอักษรสีดำบนพื้นสีขาวเป็นหลักด้วยนะคะในเรื่องนี้สำหรับข้อมูลจากนะคะ
ครับ ครับ
ร้อยโทนายแพทย์กีรติกรว่องไววานิชนะคะ อายุรแพทย์สมองและระบบประสาทค่ะ ได้มีการบอกเสริมนะคะว่าผู้ที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนะคะพี่ต้อง
ครับ
หรือว่าใช้งานอย่างไม่ถูกท่านะคะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะได้นะคะแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณคอเนี่ยเมื่อยล้าค่ะ
อืมครับ
เกร็งตัวนะคะของกล้ามเนื้อขึ้นมาเป็นระยะระยะนั่นเองนะคะ ซึ่งก็อาจจะส่งผลค่ะให้ความปวดเนี่ยไปยังท้ายทอยขมับนะคะ แล้วก็รอบดวงตาได้อีกด้วยนะคะ
อืมครับ
การก้มเป็นเวลานานนะคะ กระดูกต้นคอเนี่ยเขาก็จะรับน้ำหนักนะคะมากกว่าปกติถึง หกเท่าพี่ต้องนะคะซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้กระดูกคอเนี่ยเสื่อมก่อนวัยด้วย
อืมครับ
จะปวดศีรษะขมับหน้าผากกลางกระหม่อมนะคะ หรือว่าอาจจะรุนแรงไปถึงในเรื่องของโรคหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทได้เลยนะคะซึ่งต้องบอกว่าอันตรายมากๆ
อืมครับ
ยังไงก็ในเมื่อถ้าใครเนี่ยที่ทำงานนานๆนะคะ
ครับ
หรือว่าที่จะต้องใช้คอมพิวเตอร์นานๆยังไงเนี่ยก็ขอให้พักสัก สิบถึงสิบห้า นาทีตามที่ข้อมูลได้บอกไว้ แล้วก็ขอให้มีการแบบออกกำลังกายคลายเส้นบ้าง
อืม เนี่ยที่น้องเต้เล่าฟังว่าอาการคล้ายอาการนิ้วล็อกตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่าพี่เป็นกันนะเดี๋ยวจะต้องลองไปทำตามวิธีที่บอกมานะเมื่อกี้บอกว่ายังไงนะเอาไปแช่ในน้ำอุ่นใช่ไหมอ่าก็จะช่วยบรรเทาได้
อ้าว ใช่ ใช่ สงสัยทำงานหนักไป
ใช่ต้อง
ทำงานเยอะ
นำคำแนะนำที่น้องเต้บอกเนี่ยไปลองทำดูบ้างนะครับก็เป็นข้อมูลดีๆนำมาฝากกันสำหรับคนที่ทำงานอยู่หน้าคอมนานๆรวมถึงต้องแบกกระเป๋าหนักๆด้วยตรงนี้นะครับก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับเรื่องที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะครับสี่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับคุณผู้ชมสามารถนำไปปฏิบัติตามได้เป็นประโยชน์ทุกเรื่องเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าครับพาไปพบกับคุณหมอในด็อกเตอร์แคร์นะครับวันนี้คุณหมอมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันด้วยสำหรับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะนำมาฝากกันนะครับวันนี้อย่างที่เราเกริ่นไปนะครับเราจะมีเรื่องอะไรนะครับมาฝากกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ เป็นภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำนั่นเองนะคะพี่ต้อง
อืมใช่แล้วครับเรื่องนี้นะครับใครมีภาวะนี้เกิดขึ้นส่งผลต่อสุขภาพร่างกายแน่นอนนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามกันในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ
ค่ะ
ใหญ่ผู้ป่วยก็จะมาด้วยลักษณะไข้สูงนะครับแล้วก็มีอาการต่างๆแล้วแต่โรคที่คนไข้เป็นนะครับอย่างเช่นโรคภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำที่เราเจอได้บ่อยๆเกี่ยวกับโรคติดเชื้อเลยเนี่ยก็คือโรคไข้เลือดออกนะครับกลุ่มนี้ก็จะมีลักษณะของภาวะไข้สูงนะครับในช่วง สามถึงห้า วันแรกเนี่ยก็จะตรวจได้ว่ามีเม็ดเลือดขาวต่ำนะครับหลังจากผ่านห้าวันไปแล้วเนี่ยก็จะมีภาวะจุดเลือดออกตามตัวได้นะครับซึ่งนำมาสู่ชื่อของโรคก็คือโรคไข้เลือดออกนะครับ